แมท ภีรนีย์ เปิดวาร์ปไปไกลถึงญี่ปุ่น นุ่งชุดนี้ชวนคนมองทั้งถนน เรื่องความสวยความแซ่บของเธอเองก็ยืนหนึ่งไม่แพ้ใครเช่นกัน สำหรับนางเอกสาวสวย แมท ภีรนีย์ ทุกวันนี้นอกจากจะรับงานในวงการบันเทิงแล้ว อีกหนึ่งบทบาทของเธอก็คือแม่ค้า คือนักธุรกิจ แน่นอนว่าขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความงาม สาวแมทก็ต้องเป๊ะต้องปัง ดูดีอยู่เสมอ การันตีด้วยภาพล่าสุดในอินสตาแกรมที่มาในชุดเดรสสีชมพูแสนหวานรัดรูป เผยให้เห็นสัดส่วนสุดเฟิร์ม เช็คอินที่แดนปลาดิบ ประเทศญี่ปุ่น พร้อมระบุแคปชั่นว่า ใครบอกญี่ปุ่นไม่หนาว ตีหลังนะ อื้อหือ ญี่ปุ่นที่ว่าหนาว แต่ความขาวของสาวแมทกระแทกตาโดนใจเต็มๆ